สวัสดีค่ะทุกคนมาฟังเรื่องเล่าจากไพ่ยิปซีไปด้วยกันนะคะ เป็นการอ่านพลังงานโดยรวมเนาะ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆ เราจะได้ มาฟังเรื่องเล่าเป็นเพื่อนกันเนาะ มาดูว่าพลังงานที่ไพ่จะสื่อ เป็นเรื่องราวนะคะ ถึงคุณใน ด้านความรักความสัมพันธ์นะคะ จากพลังงานไพ่ที่สื่อออกมานะคะ เป็นพลังงานที่บอกว่า มีการกลับมาของเขาคนนั้นเนี่ยนะคะ พลังงานของ Justice คุณอาจจะเป็นชาวราศีตุลก็เป็นได้นะ มันมีกลับขอโอกาส มีคนที่แบบเขาทำผิดต่อคุณ เขามาอ้อนวอนขอโอกาสจากนะคะ แต่มองดูแล้วเหมือนคุณรู้สึกว่าที่ผ่าน คุณ ถูกเอาเปรียบ มาตลอด พูดง่ายๆว่าคุณไม่ได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์น่ะ ถ้ามองดูนะคะ เพราะดูแล้วมันเหมือนกับเป็นพลังงานที่คนคนนี้ ถ้าสื่อนะ อารมณ์เหมือนประมาณว่า ถ้าคุณมองว่าการฆ่าคนไม่ผิดกฎหมายอ่ะ คุณฆ่าเขาไปแล้วอะไรแบบนั้นนะคะ คือมันเป็นอะไรที่แบบว่าทำคุณเหมือนกันเนาะ พลังงานในอดีตนะคะ ที่มันเกิดขึ้นเนาะ มองว่า คนที่จะกลับมาน่าจะเป็นแฟนคุณแหละนะคะ เป็นคนที่เคยแต่งงานกันมา หรือว่าใช้ชีวิตร่วมกันมาแหละ มีลูกด้วยกันแล้วนะคะ เขากลับมาตอนที่ลูกโตแล้วนะ แต่ตอนที่ เขากับคุณน่ะเนี่ยนะคะ มันเหมือนกับว่ามันมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์นะ เพราะว่าเสาหลักของบ้านเนี่ยมันเหมือนเสาหลักของบ้านก็คือความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับแฟนแบบมันได้จบมันได้ผลนะคะ มันทำให้คุณน่ะ ต้องรับผิดชอบดูแลเป็นเสาหลักครอบครัว ถ้ามีลูกนะนั่นสื่อถึงว่าคุณเป็นพ่อหรือแม่เลี้ยงเดี่ยว นะคะ เพราะดูแล้วอ่ะเหมือนเขากลับมาในสภาวะตอนที่ ลูกๆอ่ะเริ่มโตแล้ว เขากลับมาขอโอกาส แต่มันเหมือนคุณบอกว่าในวันนั้นถ้าฉันฆ่าคุณได้ฉันฆ่าไปแล้ว แสดงว่าเขาทำให้คุณเจ็บเหมือนกันนะคะ สิ่งที่เขาทำก็คือเจ็ดดาบนะคะ เจ็ดดาบเนี่ยเนาะมันคือการทรยศ แล้วคุณก็ไปเจอฐานกับตาเลยด้วย มันเหมือนกับเราลองนึกดูว่าสิ่งที่เราเจอคล้ายๆกับ เราไปเจอเขา กับกิ๊กกักเขาอะ ในโรงแรมม่านรูดนะคะ มันเหมือนกับคุณบอกกับตัวเองว่า สิ่งที่เขาทำอะคุณรับไม่ได้ นะคะ คือแบบบอกเลยว่าคุณไม่โอเคกับการที่เขาทรยศในความสัมพันธ์ทั้งๆที่ คุณกับเขาเองอ่ะก็ผ่านการแต่งงานมีลูกด้วยกันมาแล้วนะคะ ซึ่ง สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะมันทำให้คุณรับไม่ได้ เพราะสิ่งหนึ่งหลักคือ การที่เขาทรยศแล้วคุณก็ไปจับได้เนี่ยนะคะ มันเหมือนกับเป็นการจับได้ในช่วงที่ เขาอยู่กับมือที่สามนะคะ แล้วมันเป็นอะไรที่แบบคุณรู้สึกว่าตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันมานะคะ มองว่าคุณกับเขาอะอยู่ด้วยกันมาบางทีแต่งงานกันนะคะ จนแบบเนี่ย น่าจะมากกว่า10 ปีด้วยซ้ำไปนะคะ ซึ่งพลังงานไพ่สื่อถึงว่าเขาแทงหลังคุณ มันทำให้คุณรู้สึกแบบเจ็บปวดมาก เจ็บปวดมากแค่ไหนคุณตัดใจอ่ะ คุณกลายมาเป็นคนที่ เป็นเสาหลักของครอบครัว คุณอาจจะกลายมาเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวหรือคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ ซึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะ ในตอนนี้พลังงานที่ไพ่สื่อคือคนคนนั้นกลับมาอ้อนวอน นะคะ ขอโอกาสจากคุณน่ะ นะคะ เขากลับมาขอโอกาสจากคุณเหมือน เนี่ยนะคะ คือเป็นพลังงานที่คุณบอกว่า คุณ เหมือนแบบ ไม่ให้โอกาสในการที่จะให้เขากลับมานะ ถ้ามองดูจากพลังงานไพ่ เพราะดูแล้วในสภาวะตอนนั้นเหมือนเขาทำคุณเจ็บอยู่เหมือนกัน เพราะมันเป็นพลังงานที่สื่อว่า คือในอดีตอะถ้ามองดูอะคุณก็มองว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณกับเขาอะ สร้างครอบครัวมาด้วยกันน่ะนะคะ มีลูกด้วยกันแล้ว แต่เขายังมาทรยศคุณเนี่ย จนทำให้เนี่ยนะคะ ความสัมพันธ์ในครอบครัว เสาหลักนั่นสื่อถึงว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับแฟนคุณแหละนะคะ มันได้พังลง เพราะตัวเขาอะนอกใจแล้วคุณน่ะ จับได้ด้วยนะ นะคะ บางทีอาจจะไปจับได้เขาอยู่ด้วยกันแหละเนาะ อาจจะสื่อถึงว่า ไปเจอในแบบ โรงแรมรูดอะไรประมาณนี้ หรือว่ารีสอร์ทคือไปเจอ มันเลยทำให้คุณรู้สึกแบบว่าเนี่ยนะคะ เป็นอารมณ์ที่ประมาณว่าคือแบบ คือเจอแล้วแบบจะเจ็บจี๊ดนะ ถ้าคุณคุมอารมณ์ไม่ได้ในตอนนั้นเนาะ ถ้ามีปืนก็คงจะยิงไปแล้วอะไรประมาณนี้เลยนะ ถ้ามองดูจากพลังงานไพ่นะคะ และมันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกแบบเจ็บอะ จนตัดสินใจนะคะ ยอมที่แบบจบกับคนคนนี้ ฉันยอมเป็นเสาหลักของครอบครัว ณ ในวันนี้ที่เขากลับมาคือในวันที่เนี่ยนะคะ ลูกอะโตแล้วอะก็ถึงกลับมา เพราะในช่วงที่แบบ ลูกยังแบบเล็กๆอะคุณเป็นคนที่แบบ เลี้ยงดูอะรับผิดชอบหลักเลยอะเนาะ แล้วความรู้สึกของตัวเองบ้างนะคะ มันเหมือนกับว่าในตอนนี้ คุณบอกกับตัวเองว่าคุณได้เดินออกมาจากความสัมพันธ์แล้วนะคะ ตอนนี้ความรักของคุณน่ะมีให้กับตัวเองแล้วก็มีให้กับลูกนะคะ คุณบอกกับตัวเองว่าถึงคุณจะให้อภัยเขาแต่คุณไม่เคยลืมในวันที่เขาทำให้คุณเจ็บเนี่ย เหมือนเขาเรียกว่า ล้มทั้งยืนนะคะ เจ็บปางตาย เหตุการณ์นี้คุณไม่เคยลืม แต่ถามว่าในวันนี้คุณให้อภัยไหม คุณให้อภัยแล้วนะคะ แต่คุณจะไม่ให้โอกาส เพราะมันเหมือนกับว่าเขาจะคอย ที่จะเข้ามาพูดคุยกับคุณเพื่อที่จะขอโอกาสอยู่เรื่อยๆนะ แต่ตัวคุณมองว่า เขานะคะ แฟนคุณน่ะได้ตายจากคุณไปตั้งแต่วันที่คุณจับได้ว่าเขานอกใจ ตั้งแต่วันที่คุณตัดสินใจเดินออกจากความสัมพันธ์หรือว่าจบหรือว่าเลิกกับเขาคนนั้นละ อันนี้คือความรู้สึกของคุณ เพราะฉะนั้นถามว่าการที่เขากลับมาขอโอกาสจากคุณนะคะ เนี่ย เขากลับมาขอโอกาสนะคะ ขอโทษอยากที่จะกลับเข้ามาในครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้ามองดูเป็นพลังงานของ Justice เนี่ยมันสื่อถึงว่ามันเหมือนกับว่าคุณจำเหตุการณ์ในสิ่งที่เขาทำคุณจำเหตุการณ์ในวันที่คุณจับได้ว่าเขานอกใจ ซึ่งมันเหมือนกับว่า ใจคุณนะคะ เหมือนแบบรู้สึกว่าคือแบบเจ็บเหมือนตายทั้งเป็นอ่ะ อันเนี้ยคือคุณไม่เคยลืมเลยนะ ความรู้สึกเนี้ย แต่ถามว่าในตอนนี้มองว่าคุณไม่ได้แบบ คุณให้อภัยแหละเนาะ แต่ว่าไม่ได้ลืมความเจ็บในสิ่งที่เขาได้ทำกับคุณ เพราะตอนนี้มันเหมือนกับว่า เนี่ย ถ้าถามว่าคุณจะให้โอกาสเขาไหม คือคุณความรู้สึกของคุณน่ะ เขาได้ตายจากใจคุณไปตั้งแต่วันที่ เขาทรยศคุณละ วันที่คุณจับได้ว่าเขานอกใจแล้ว มาดูความรู้สึกเขาสินะคะ ห้าถ้วยเขาเสียใจอ่ะ เหมือนเขาอยู่คนเดียวนะตอนนี้ทำไม เหมือนโดนทิ้งอยู่คนเดียวนะคะ มีปัญหาทะเลาะกันมองว่าเขาน่าจะจบกับคน ที่เขาไปคบนะ นะคะ คนที่เขาแอบคบนั่นแหละที่เขาไปเริ่มต้นใหม่หลังจากที่ เลิกกับคุณนะคะ น่าจะโดนทิ้งมาเนี่ยถ้ามองดูแล้วนะคะ นี่พลังงาน3ดาบขึ้นมาจริงๆด้วยนะคะ คนคนนี้เนาะ เขากลับมาเพราะเขาถูกทิ้งนะคะ ถูกทิ้งแล้วก็มีปัญหากันนะคะ ถ้าสื่อได้อีกในหนึ่งเนาะมันเหมือนกับสภาวะตอนนี้ เหมือนเขาเรียกว่า ถูกลอยแพ ถ้ามองคือบางทีอาจจะตกงานด้วยก็เป็นได้นะคะ ถูกแฟนทิ้งตกงานนะคะ ใช่เนาะพลังงานของ9ดาบขึ้นมานะคะ นี่นะคะ มีปัญหาในเรื่องของ การเงินด้วยก็เป็นได้นะคะ เพราะฉะนั้นมองแล้วชีวิตเขากำลังตกต่ำมันกลับตรงกันข้ามกับคุณนะ นะคะ ชีวิตเขากำลังตกต่ำเขากำลังเหมือนหาทางออก เขากำลังหาทางออกของชีวิตเขาเหมือนเขามองไปไม่เจอใคร นอกจากคุณ เพราะฉะนั้นถ้าดูแล้วคนคนนี้ เผลอๆเขาอาจจะติดในเรื่องของ ติดหนี้ติดการพนันอะไรต่างๆด้วยก็เป็นได้นะคะ อันนี้พลังงานไพ่ที่สื่อขึ้นมา เพราะฉะนั้นดูแล้วอ่ะ คนคนนี้ เพราะว่าเขาถูกทิ้ง นะคะ ตกงานด้วย คือแบบไม่มีที่ไปแล้วอะก็เลยกลับหาคุณ อยากที่จะกลับเข้ามาขอโอกาส อาจจะมาในลักษณะที่แบบว่ากลับมาเพื่อทำหน้าที่ พ่อหรือแม่ให้กับลูกนะคะ ซึ่งในตอนนี้มันเหมือนคุณบอกกับเขาว่าคุณไม่ได้แคร์แล้ว คุณไม่ได้ต้องการแล้ว เพราะตอนนี้ก็คือลูกก็โตละ ช่วงที่ลูกยังเล็กๆ ยังเด็ก เขาเลือกที่จะทรยศคุณ และเลือกที่จะไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นด้วย ตัวนี้มันถึงทำให้คุณรู้สึกเหมือนแบบว่า ในวันที่คุณตัดสินใจเลิกกับเขาอะ นั่นสื่อถึงว่าเขาได้ตายไปจากชีวิตคุณละ อันนี้คือความรู้สึกของคุณที่คุณบอกกับตัวเองมาตลอด เพราะฉะนั้นในวันนี้ในวัน ขอโอกาสจากคุณนะคะมองว่ามันเป็นพลังงานที่บอกว่า คุณอะไม่ ได้แบบที่อยากจะให้เขากลับมาแล้วก็คือไม่ได้แคร์ถึงเขาแบบอยากจะกลับมาเพื่อที่จะทำหน้าที่ในความเป็นพ่อในความเป็นแม่ ให้กับลูกคุณ แต่ตัวคุณเองมองว่าในตอนนี้มันไม่จำเป็นละสำหรับคุณ เพราะคุณอะ สู้ดิ้นรนในการที่ทำหน้าที่เป็นทั้งพ่อทั้งแม่จนในเวลาเนี้ยก็คือลูกโตละ แล้วเขาก็กลับมา ซึ่งมันก็เป็นเวลาที่คุณบอกว่า กลับมาก็แบบ ไม่ได้มีความรู้สึกว่า จะแคร์แล้วในตอนนี้อะไรประมาณนั้นพลังที่ไพ่ให้นะคะ มองว่า ในอดีตอะ ชีวิตคุณเคยพังเพราะถูกแฟนนอกใจนะคะ และเป็นจังหวะที่จับได้เป็นในสภาวะที่คุณลองนึกดูนะคะ เหมือนลูกอะเล็กๆอะ ไปเจอว่าเขาอยู่กับ กิ๊กเขาอยู่กับมือที่สาม สิ่งนี้มันทำให้คุณรู้สึกแบบเจ็บสุดๆ เพราะคุณรู้สึกว่า เขาอะคือคนที่ เรียกได้ว่าคือมันเหมือนกับว่าเคยเป็นคนที่คุณมองว่าเขาดูแลเอาใจใส่ครอบครัวดีมาก ไม่คิดว่าเขาจะมาทรยศอะ ในวันนั้นมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าคนคนนั้นอะ ได้ตายจากคุณไปละ และเป็นวันที่คุณเจ็บสุดๆ คุณต้องยืนหยัด เพื่อลูกนะคะ เพราะคุณยังมีลูกที่ต้องดูแล มันถึงทำให้คุณ ต้องพยายามพยุงตนเดินหน้าเดินออกมาจากความเจ็บปวดนั้น เพราะคุณบอกกับตัวเองว่าลูก คือของขวัญ ที่ คุณต้องดูแล เป็นความรักและเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้คุณฮึดสู้ และจนวันเนี้ยนะคะ ในวันที่ลูกโตขึ้นมาแล้ว เขากลับมา ที่เขากลับมาเพราะอะไรนะคะ เขากลับมาเพราะว่าเนี่ย เขาไม่มีใครนะคะ เขาไม่มีใคร เขาเลิกกับคนนั้นละ คนที่เขา แอบไปกิ๊กกักหรือว่าไปเริ่มต้นใหม่หลังจากที่เลิกกับคนไปนะคะ มองดูแล้วเขาก็ถูกทิ้งเหมือนกันแหละ นะคะ เขาถูกทิ้ง ถ้ามองดูนะ นอกจากถูกทิ้งแล้ว เผลอๆนะตอนเนี้ยเขาอาจจะเป็นคนในลักษณะที่แบบไม่มีงานไม่มีการทำก็เป็นได้นะคะ อยู่ในสภาวะที่แบบเครียด เนาะแล้วมีปัญหาในเรื่องของการเงินด้วย ก็อาจจะเป็นไปได้เขาถึงอยากที่จะกลับมา หาคุณ กลับมาในลักษณะที่แบบว่า กลับมาทำหน้าที่ในส่วนของความเป็นพ่อหรือเป็นแม่ ซึ่งบอกได้เลยว่าในตอนนี้มันเหมือนคุณบอกกับเขาว่า ถึงเขาจะสำนึกผิดในเวลาเนี้ย แต่คุณก็ไม่ได้แคร์แล้วอะ ถึงเขาจะมาสารภาพ ถึงเขาจะบอกว่า เขาเสียดายความรักดีๆเขาเสียดายครอบครัวดีที่เคยทิ้งไป แต่คำเหล่านี้ มันไม่ได้มีผลอะไรกับคุณแล้วในตอนนี้ เพราะความรู้สึกของคุณก็คือ เขาได้ตายจากคุณไปแล้ว แต่ความเจ็บปวดที่เขาสร้างไว้ในใจคุณ มันยังอยู่ คุณให้อภัยแต่คุณไม่ได้ให้โอกาสเขาถ้ามองดูจากพลังงานไพ่ที่ขึ้นมานะคะ เพราะอะไร เพราะเนี่ยเห็นชัดเลยนะคะว่า บอกว่า ในวันที่คุณจับได้ว่าเขานอกใจ ในวันที่คุณเสียใจสุดๆ คุณบอกได้เลยว่า คนคนนั้นคนที่เคยเป็น พ่อหรือแม่ลูก หรือพ่อหรือเป็นแม่ของลูกคุณน่ะ เขาได้ตายจากคุณไปแล้วนะคะ อันนี้คือความรู้สึกของคุณที่แบบว่า ไม่เอาแล้วคนคนนี้นะคะ จะกลับขอโอกาส ใดๆก็คือไม่เอาละ เพราะคุณไม่ได้แคร์แล้วตอนนี้ลูกโตละ แล้วคุณก็อยู่ได้ด้วยตัวคุณเองแล้วด้วยในตอนนี้ เพราะฉะนั้นคนที่ตกที่นั่งลำบากก็คือเขา เพราะเขาถูกทิ้งก็ไม่เหลือใคร แถมยังไม่มีงาน นะคะ เนี่ยไม่มีงานไม่มีเงินด้วย ถึงกลับมาทุกข์หนักเลยตอนนี้ ในขณะเดียวกันนะมองว่าชีวิตคุณนะกำลังไปได้ดี เพราะคุณมีความสุขกับนะคะ มีความสุขกับลูก ตอนนี้นะคะ ลูกก็ เติบโตกันเนาะ คุณทำหน้าที่ในส่วน ความเป็น ทั้งคุณพ่อคุณแม่ให้กับลูกคุณ เพราะฉะนั้นนะคะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าลูกคุณนะไม่ได้ขาดความรัก และอีกอย่างหนึ่งคือคุณนะเลี้ยงดูเขาได้เป็นอย่างดี อันนี้คือพลังงานในสิ่งที่ไพ่สื่อมาเนาะ สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย